ครับวันนี้มาวัดอะไร วัดตะโกวัดตะโกหลวงพ่อรวยนะครับ ผมมาเมือง ว่าเป็นยังไงนะครั้งแรกในชีวิตที่มานะครับ ผม มา เป็นจังหวะโอกาสเดี๋ยวเมืองรอบๆครับ นะครับ เอาซื้อวัดไปก่อน วัดตะโก นะวัดตะโก เป็นหยังจะซื้อวัดตะโกกับหูนะครับ วัดตะโกหลวงพ่อรวย แต่ที่เรารู้ก็คือ มันต้นตะโกบ้านข่อยนี่แล้ววะ มันคือต้นตะโก นี่ปะ วัดตะโกไอ้ต้นตะโก ต้นตะโกดำ อ้าย ต้นตะโกดำ คนมาเที่ยวมาหานี่ครับ นี่ครับ สุดยอดเลยครับ นี่ สามเณรณัฐพลดาวสุข ตอนนี้เน้นศรีสะเกษเลยครับนี่ สามเณรณัฐพลดาวสุข แม่นบ่ ศรีสะดาวสุขนี่มันบ่
บ้านกะวันเนี่ย
โอ้ย
บ้านกะวัน
อายุ21 ปี คนศรีสะเกษผมบอกแล้วคนชิงรู้เลยจ้ะพ่อคุย เป็นไปได้ยังไงนี่
บ้านกะวัน
บ้านกะวันบ้านกะวันจังหวัดศรีสะเกษ
ตำบลพรหมสวัสดิ์
ตำบลพรหมสวัสดิ์
อำเภอพยุ
อำเภอพยุ โอ้ยเปรียญธรรมหกประโยค จะเป็นคนศรีสะเกษเด็กเก่งครับ ไปอยู่ไสกระสร้างชื่อเสียง ใส่ห้องน้ำไปทางไหน อาติอาติ ถวายสังโอสุขาสุขาบูชาวัตถุมงคล ATM โอ้วัดลมลื่นมากครับ เมืองครับ ต้นนี้ยัง ว่าบ้านเฮามันสิบ่ อาติ บ้านเฮาสิบ่มาขอเลขบ่นี่ โอ้มีหอดงัวโคคำ โอเคโอเค เดี๋ยวมาเข้าห้องน้ำก่อน ต่าง โอ้ โอ้ สวนลมลื่นลมลื่น เข้าห้องน้ำเพิ่นให้เปลี่ยนรองเท้าเด้อ ใส่ละ ห้องน้ำชาย โอ้ห้องน้ำสะอาดดีครับ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน ขอเวลาทำธุรกิจส่วนตัวครับ กับพาเดินทางไป กราบนะครับผมเข้าไป คือจะเข้าไปข้างในนะครับ ผม เดินทางเข้าไปกราบ โอ้ คนมากราบหลายไง โอ้
ฮัลโหล
นั่นน่ะ
ฮะ คนละทาง ค่าของตัวใต้อะค่าทำความร้อนใช่ไหม มันมีถ้าสมมติว่าเป็นป้ายสีกระจกอะไม่มีแต่ถ้าสมมติว่าเป็น แท่นอะ มันอยู่กับตัว
ด้านใน จะมีบานให้ใส่ แล้วก็มี อันนี้คน ชมบรรยากาศ เป็นบุญ แล้วก็มี พระเครื่อง ก็รวย70 620โอ้
จะมีแบบลงยาน้ำเงินแต่อันนี้จะเป็นลมดำจะเป็นเนื้อเงินทั้งคู่เลยแต่อันนั้นลงยาน้ำเงินนะที่ลมดำ
เท่าไหร่1,000เหรอ
เอานี่ก็ได้
อันนี้ 1,300อันนี้ 1,100
เอาไหนคะ
เอาสองเอาสอง
เหรียญ20
20เอาสอง
สวย
โอเค
10 บาท
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรโอ้ย
ค่ะ
เอาถุง โอ้ยลืมไป ถุงบอกยี่ห้อเลย โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
ต่างกันแค่200
ได้วัตถุมงคลนะถึงว่าจะเล็กน้อย แต่ก็ มากด้วยคุณค่านะครับผมโอเคครับไป กลับบ้านกัน กิ้วกิ้วกลับศรีสะเกษครับกลับศรีสะเกษครับ พามาชม พามาเมืองข้างในนะครับผมก็ คลิปนี้ก็คง เอาไว้แค่นี้นะครับผมขอบคุณ ทุกคนทุกท่านที่ตามรับชมครับเมืองพอสำนึงนะครับผมก็ มาถ่ายอันนี้ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม